วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับ พอดีว่า บ้านเกิดเมืองนอนของผมนะครับ เขากำลังทำพิธี เขาเรียกว่าทำบุญกันนะครับ เป็นโอกาสอันสมควรพอดีพอเหมาะพอเจาะเลยนะครับผม ก็เลย ได้มาถ่ายทำคลิปนี้ นะครับ อาจจะมีบางขั้นตอนที่ดูแล้วหดหู่ใจก็มีนะครับ แต่ว่า ทำบุญเหมือนกันนะครับ ที่นี่บ้านห้วยศาลานะครับ ลูกหลานอาข่าซึมมิโอทั้งนั้นครับ เนี่ย ประตูทางเข้านะครับ ถือว่าเป็นเครื่องราง ป้องกัน สิ่งไม่ดีไม่งามหรือสิ่งที่เป็นอัปมงคลไม่ให้เข้าในห้องได้นะฮะเป็นการป้องกันตัวนะครับ เป็นการป้องกัน จากพยันตรายต่างๆนะครับ อาข่าวดะแลโยมุยซอเดฮนา โยมุยซอแม่เป็นยันป้องกันตัวในบ้านฮารุตุงเครื่องรางของขลังว่า มาเผียวลูกพี่ลูกน้องแต่ไหม ถ้าเทียบกับของพี่น้องชาวไทยก็คือว่านี่คือ สิ่งเครื่องรางชนิดหนึ่งของพี่น้องชนเผ่าอาข่านะครับ ที่ทำไว้ป้องกันภูตผีปีศาจหรืออะไรที่เป็นซาตานหรือสิ่งไม่ดีไม่งามนะฮะไม่ให้เข้ามาในบ้านหรือในห้องได้นะฮะ เป็นเครื่องรางป้องกันตัวนะฮะอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่านี่คืออะไรนะฮะ ตัวผมเองก็ ไม่รู้เรื่องทั้งหมดนะฮะ ภาษาอาข่าเขาเรียกว่าดาและ อันนี้นะฮะที่เขาถากไว้ใช้ไม้ไผ่สานนะฮะ เป็นเครื่องรางป้องกันสิ่งไม่ดีนะฮะ จากภายนอกไม่ให้เข้ามาในบ้านได้ นะฮะนี่นะครับ ของอาข่านะครับ สายสิญจน์ก็มีนะครับ สายสิญจน์ก็มีนะฮะเดี๋ยวจะมีการมัดข้อมืออยู่นะครับ นี่นะฮะ ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ พี่น้องอาข่าเรียกว่าดาแลนะครับ
ปิง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพระเอกน้อย ฟืนที่แห้งแล้วนะฮะ ต้นไม้ที่แห้งตายเองนะฮะ ไม่ใช่ไปฟันนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ผิดด้วยกฎหมายครับ แต่ต้องไปตัดเอาเฉพาะต้นไม้ที่แห้งตายด้วยตัวเองนะฮะ เป็นต้นเล็กๆนะฮะ ไม่ได้ต้นใหญ่นะฮะ ตามยอดดอยมีเยอะนะครับ ดูนะครับ เนี่ยกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะฮะ กิ่งเล็กนะครับ เล็กกระจิ๋ว ดูนะฮะ นี่แค่นี้เอง นิ้วก้อยนี่เองดูนะฮะ สามขานี่ก็หายากแล้วนะฮะ เขาเรียกว่าสามขา ซุ้มคืออะโยมพระปูยืนยาผมแม่ญัว พระยาผมแม่อองไอ ไอ้มาจอน มาพระยาผมแม่ไอ้มา เตาเฮ้ยได้ยินแล้วมีเนาะ
บ้าเปล่าเนี่ย
ครับ เป็นเครื่องรางป้องกันตัวนะครับ ป้องกันสิ่งไม่ดีไม่งามไม่ให้เข้ามาในบ้านนะฮะ ขอถวายพระพรทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับ พี่น้องอาข่ามีความเคารพนับถือนะครับ เคารพบูชานะครับ สูงที่สุดนะครับ สูงสุดเลยนะฮะ อยู่เมืองไทยก็เคารพนะฮะ นี่นะฮะ นะครับ นี่นะฮะ พระประวัติของในหลวงนะฮะ นี่นะฮะ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ประตูทางเข้าทุกห้องนะครับ ติดไว้หมดเลยนะครับ วิธีโบราณนะครับ ในการก่อกองไฟนะครับ ใช้กระบอกไม้ไผ่ในการเป่านะครับ เป่าลมผ่านกระบอกไม้ไผ่เพื่อจุดไฟนะครับ แป๊บเดียวเห็นไหมฮะ ไม่ถึง 30 วิไม่ถึงนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ต้นฉบับจริงๆเลยนะฮะ ไม่ขายนะครับ ไม่ขาย ทำจากไม้ไผ่นะครับ ดั้งเดิมเลยจริงๆเลยนะฮะ มีความงดงามแบบธรรมชาติ นี่นะฮะ ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย นี่ มีความงดงามแบบธรรมชาตินะ เดี๋ยวไปลองชิมดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ดื่มน้ำผ่านกระบอกไม้ไผ่นะครับ จะมีรสชาติยังไงนั้น ลองดูนะครับ
Okay.
ได้กลิ่นไอความเป็นธรรมชาตินะฮะ กลิ่นหอมจากไม้ไผ่ อิ่มทั้งกายและอิ่มทั้งใจนะครับ ชื่นใจนะฮะ
Iqnan kawrlar-aq mae laer mqjur.
อ๋อ สีสันอาข่า ว่าหมอชนเนี่ยนะ ถ้าเกิดเลย เกิดนั่นเกิดที่กูได้ที่ใช้เดี๋ยวรู้ว่าเดี๋ยวเยอะแล้ว
可惜的嘛哈。
Aqjawr jawr ma, aqjawr jawr ma mae.
Aqjawr taef-a ngar jawr ma mq-anr.
Aqjeq piq.
Aqjawr taef-a laer jawr ma, jawr ma laer jawr nga teu aqjawr jawr ma.
Nar pmqpawr jawr-a sheuqdeuq lawr nar aqjawr jawr ma mq nga-awq.
Aqjawr nar aqjawr taef-a, aqjawr jawr ma-iq mqcoer hu taef-a. Taef laer tov.
Teu ma maqtser par anr nga-iq.
อ๋อ
啊，这个啊，这叫嘛唔叫一行啊。
อืมอืมอืม
不来哦，啊，这叫嘛叫啥呢？俺弄嘛好吃要嘛啦啦。
อืม
来吃来吃哦，啊，这叫嘛好好吃要嘛啦。
ฮะ มา ลืมบอกไปนะครับ นี่คือ เดี๋ยวนะครับ ขออธิบายนิดนึงนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือว่า ของพี่น้องชนเผ่าอาข่าถือว่า เป็น ศาลพระภูมิ ของพี่น้องชนเผ่าอาข่านะครับ เดี๋ยวแอบดูข้างในนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับผมเป็นคนอาข่าเต็มร้อย แต่ไม่แตะไม่ต้องอะไร พยายามแอบดูนะครับ นี่นะครับ เป็นศาลพระภูมิ ถ้าเปรียบคนพี่น้องชาวไทยก็คือว่าเป็นศาลพระภูมิเอาไว้ ดูแล อาณาเขตของแต่ละครอบครัวนะฮะ คือครอบครัวใครครอบครัวมันนะครับ นะครับ ที่จริงก็เป็นถือว่าเป็นศาลนะครับ เป็นศาลพระภูมินะฮะ เวลาทำพิธีเนี่ยคือหญ้าคาเนี่ยจะเปิดนะฮะ ที่จริงจะเปิด นี่ฮะ ข้างในนะฮะ ครับ ก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ย ลวดไม่มีนะฮะ ลวดไม่มี แต่มาปัจจุบันเนี้ยเขาใช้ลวดมามัดแทน ตอก ที่ทำจากไม้ไผ่นะครับ หาชมยากนะครับ เราไม่ได้ชมเพื่อความ รื่นเริง หรือ แฟชั่นนะฮะ แต่นี่คือเรื่องจริง เรื่องจริงก็คือที่ว่าเนี่ยเรามีความเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแล ครอบครัวเราให้พ้นภัยนะครับ ก็คือศาลถ้าเทียบคนไทยก็ประมาณว่าเป็นศาลพระภูมิของพี่น้องชนเผ่าอาข่านะครับ นี่นะฮะ มีเสาสี่เสานะฮะ ดูนะครับ เนี่ยมีสี่เสาสี่จุดนะฮะ 1 2 3 4นะครับ ครับ ให้ชมพอเป็นสังเขปนะครับ ในโอกาสต่อๆไปก็อาจจะนำเสนอ เรื่องราว ศิลปวัฒนธรรมของพี่น้องชนเผ่าอาข่า ถ้ามีพี่น้องชาวไทยชื่นชอบนะครับ
啊，小嘞说啥？
Ngar meuq. Gar-iq shawrjaev ni mawr-aer mirnae laq. Ngar saqjir lawr nar. Yawqha nav tawq mar nae, yawqha nav tawq-anr jir taq ma.
Aqpiq-eu deuq bo tiq ghaq
Tawq aqjeq gar aqda bi cawq guv-a haer myav par tawq ler deuq aqda maqsiq nya-iq. Paf ma lor. Maqngeur paf jeur maq-awq.
Ngar paf, ngar paf ma.
ไปอยู่ข้างนอก ไปอยู่ข้างนอก เดี๋ยวโดนแม่ตีแล้ว เดี๋ยวโดนแม่ตีแล้ว
Ngar tmq.
เบียร์นี่มาเอาแล้วเย็นหนาวลาบก่อนเลย
ฮะ
这个说这边的，俺也就到。
Tiqghaq tiqghaq muiqdav lar paq-aer ยากาบีเด อาดือมาคายาเมนุมเดโอ เบปีซุงมิโอ จือกือคานา。